ล้อมรอบตัวแกอยู่
มาทุกคนนี่นะครับ
เรียบร้อย
ผมมาเล่น Toilet Tower Defense นะครับ ผมใช้เซตนี้เลยครับสี่ตัวนี้ครับ
เจ้าตายหาย
นี่นะครับ สี่ตัวนี้แหละครับ
ตัวที่นายอยู่
ดูการวางผม นุ่นตัวพับตางตัวเสก แล้วก็ไททันแล้วก็นี่นะครับ เต็มหมดแล้ว
เอาไม่มีรถไฟเลย
9,000นะครับรถเทวตัง9,000
เข้าใจ
ช่วยพี่พี่พี่นะ
นี่ไงพี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลืองฮัสกี้พี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลือง จุกอยู่จุกอยู่พี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลืองไงฮัสกี้
ไหนพี่ชายเสื้อกล้ามเหลืองอ่ะ
ไงเขาพี่กี้แล้วเข้าเขาพี่กี้แล้วเข้า
เขาไม่ใช่ตรงไหนอ่ะ
มีสองตัวไงเอาหอ
ลูกมาได้ไหมลูกมาได้
ผม
พี่ได้ยินเสียงเขา
ใครมาลูก โอ้ยแก ต้องไปเป็นเกมเมอร์
พี่น้อง
นี่จะเป็นไปดีนะใส่ใจสวัสดีครับ น้อยแน่เรียนมาบวชไปนะ
มันคือจะได้ลูก
ทุกคน
แล้วพี่ไปยืนไปพี่เหรอ ผมเป็นคนร้ายที่ไม่เก่งเท่าไหร่พี่
นี่เลยจบจบจบไป
What happened? เกมมันจะเป็นขึ้น
นี่นะครับผมเล่นเซตนี้นะครับจะมีสเปซกัน
อะไรก็ยังสู้ชีวิตอยู่ ก็มันเป็นของที่เจอ ที่ผมจะช่วยพี่ ไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ที่เจอ
รถเป็นแสนนะครับ ตึกสองพันกว่าแตกเนาะ ตึกตึกตึก ตึกตึกสองครั้งแตกเลย แตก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 เลยครับ แตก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  มาเป็นล้าน นี่นะครับ เวฟประเทศไทย ตัดมีค่าแล้วนะค่าเวฟนะครับเราจะตัดไปตอนนี้เวฟ38มาทุกคน37แล้วดู ไป38แล้ว ไม่มีอะไรแค่เพียงแต่เธอในความจริง วันนี้ก็เด็กก็เด็ก วางไปจะให้ ติดตัวนะครับ ชนตุ๊กเลื่อนไปแค่แสน แสน โอ้โหชน9ตัวโหตาย ตาย เฮ้ยพวกนี้ ชิบหาย ชิบหายแล้วเนี่ย ทำอะไรไม่รู้เลย ปุ๊บโอเค รอด ชัวร์ ถ้าตรงนั้นผ่านได้ รอดแน่ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้รอด รอด ผมว่ารอด รอดแน่ไม่รอด
อะไรก็ไม่รู้มันเดี๋ยวมันช็อกช็อกเลยไหมล่ะ
ดู ทำโทษสมจริง มันเข้ามาอยู่นี้ โอ้ตัวฟัก จุดไปจุด สามครั้ง นึกสามครั้งเลย ใช้หนึ่งห้าห้าหกห้าหก แค่เอามาตัด ไป 4 1 4 4 8ไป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  เออนั่นแหละ กูผ่าน ไม่ผ่านตบหัวตัวเองได้เลย คนดู พอผ่านนะครับ เนี่ยผ่านแน่ ตัวนี้จำเป็นถึงเว็บสุดท้ายเลยนะครับจำเป็นในตัวนี้มากแบบเลือดไอตัวนี้ที่เสกมาเป็นแสนนะครับแบบ บอกกับการเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบตัวเสกซัมมอนใช่ไหม แล้วแบบมันมีเลือดล้าน ประมาณแสนนักล้านนะครับ ให้แนะนำมาตัวที่เสกซัมมอนมาได้เป็น2 ล้านนะครับชน20 กว่าทีอ่ะ เข้าเลย หมุนนะเบอร์ คนดู อีก ผมหกมากเลย เด็กก็ไม่รอด ไม่รอดไอ้เนี่ย นี่ ต้องใช้ประมาณ40,000แต่ไม่เอา
อาทิจะออกจะไปเจ็ดโอเค แล้วก็มีคนกินฮัสกี้ ตัว ตัวนั้นเราของที่เราเป็นไทยฮัสกี้เป็นไทยที่ร้อยเลย
ชื่อว่า
ย้ายมาซื้อของตัวใหญ่ราคา50 บาทเป็นต้นไม้เลยก็ไม่รู้
แต่
คนไม่ได้ตามคนเลยนี่
What the hell? What the fuck?
เย็นเอาหนาวหนาว
ไอ้เหี้ย โอ้ยตัวหาย เนี่ย ว่าจะให้ จบเลยตรงนี้
ก็คือตรงนี้เขาที่ มันคือไวรัส
ไป ตัวนี้บ้า นี่ตัวนี้จะแพ้ไปครับ
ด้วย
กว่าจะผ่านเล่นเซตนี้นะครับผ่านแน่นอนครับ
จี
แล้วก็ให้วางตามผมเลยตรงไหน มันนี้นะครับ
ลูกกูฟี่เขากลายเป็นตัวสีแดงไปแล้ว
นี่นะครับเราจะวาง
ว้าวฮัสกี้เขาไข้ขึ้นว่ะ
จุดนี้นะครับจุด
หรือว่าเขาบอกว่าเขาไข้หวัดเหลือง
มันจะกรีดแตก
หรือคุณจะลบซานต้าแล้วก็
มีเสียงหัวเราะต่างๆด้วย
วางเลยครับ cameraman เพิ่มก็ได้นะครับ
ตัวนี้หรือเปล่า
ให้อัพจนถึงเลเวล6อัพ นั่นแหละผ่านแน่
พี่หมาจะไปช้อปปิ้งไวรัสไปที่ห้องไวรัสกันดีกว่า
ในระหว่างที่เธอไปช้อปปิ้งฉันขอลองอันนี้หน่อย
ว้าวในห้องไวรัสชุลมุนชุลโจรมากเขาทำอะไรกัน
เขากำลังเลือกซื้อไวรัสกันอยู่ฮัสกี้
นี่อะไรไวรัสเป็นรูปเบคอนที่เขาดูน่ากินใช้ได้
เอามาลองซิตอนนี้ฉันกำลังจะลองฉีดไวรัสที่ชื่อว่าบ็อกเซอร์ไวรัสเข้าไปในตัวทดลอง 006 จะเป็นยังไง
นี่ครับแค่นี้นะครับจบคลิปครับ
ไหนพูดเลย กินแล้วเป็นนักมวย